สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ กับลูกค้าดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะส่งรถสองคันนะคะ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ plus นะคะ ลูกค้าจากชัยภูมินะคะ แล้วก็ ที ที สามจุดห้าศูนย์ plus นะคะลูกค้าจากชลบุรีนะคะ วันนี้ส่งรถสองคันเลยทีเดียวนะคะนิวฮอลแลนด์เรามีให้เลือกตอนนี้มากกว่า ยี่สิบ คันนะคะ ลูกค้าในกลุ่มของคูโบต้ายันมาเราก็มีนะคะคูโบต้าเงินสดเงินผ่อนนะคะคูโบต้าผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นบาทนะคะ ส่วนยันมานะคะยันมาเราดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์บาทนะคะ นิวฮอลแลนด์เราเป็นกลุ่มเงินสดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจดาวกับทางร้านก็คุยกับเฮียได้นะคะเฮียแกก็จัดให้นะคะ แต่ต้องดาวสูงสุดที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาชมมาทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ โทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ แล้วพบกับพี่กันได้ที่ร้านดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ